จ้าพูดคุยต่อกับน้องเตยเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีช่องยายนุ้ยหัวล้านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยอัน
เป็นจังไดเนาะเป็นอีหยังคือนางไห้อยู่ผู้เดียว เป็นอีหยังย่างเข้ามาเห็นแต่งมงัวงมงัวอยู่พี่น้อง เอาแต่ผ้าเช็ดอันน้ำตารวดรวดอยู่ข่อยว่ามันเป็นหยัง
อัน ลมมันพัดแนวใดบุฝุ่นมันขึ้นตีเข้ามาใส่ตาเนี่ยจ้ะ
อืมก็แล้วว่ามันเป็นอีหยังซั่นเด้พ่อใหญ่ขมอดตีคุมตาติซั่นเด้
แม่นบ่แม่นข่อยสิตีแล้วติ
<laughs> จักเดียวล่ะเอ้ยมานั่งไห้อะเจ้าของตีเขาจังไดแล้วจังเจ้าของจังสิมานั่งไห้เดี๋ยวนี้
บ่ได้นี่คือฝุ่นเข้าตาจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้เข้าข้างนี่คัดคือขี้ดินทรายอั่นคือเม็ดทรายนั่นแหมยาย
อืม อืม เหมือนตาใส่น้ำยังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิได้ล้างสิได้เอา อันอิหยังเกาะอู้ออกตันน้ำยาล้างตาอยู่ไสน้อบัดนี้เนาะเก็บไว้ไส
อีพ่ออีแม่ว่าให้เหมือนตาใส่น้ำเด้ล่ะ
ติหั้นบ่
เออ อีพ่ออีแม่ว่าสั่งพ่อกับสั่งแม่ว่าให้เหมือนตาใส่น้ำเด้กันเป็นขี้ฝุ่นน่ะ
ใส่เสื้อลูกชาย
อ่ะพี่น้อง
ใส่เสื้อ เอฟ ซีอั่นอัน
อันนี้หนุ่ยย่างเข้ามาจั่งใดยังค่อยเห็นนั่งไห้งึกๆนั่งก้มเช็ดน้ำตารวยๆอยู่ยายนุ้ยว่าเป็นอีหยังเฝ้าเรียนมาถามซั่นเด้พี่น้อง
บ่บ่
เออ
บ่ได้ให้พี่น้องจ๋าบ่ได้ให้
ตั้งแต่ว่าขี้ฝุ่นเข้าตาวันนี้แหม
ฝุ่นเข้าตาพี่น้อง
อืม เป็นจั่งใดก็มื้อเนี่ยอันสิเฮ็ดสมบ่
เฮ็ดคือเก่าจ้ะเฮ็ดคือเก่ายาย
โอ้เฮ็ดคือเก่าเนาะ
เฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้นี่ล่ะเพราะว่าช่วงสงกรานต์ก็สิได้ไปเฮ็ดบุญพร้อมเด้
อืมเฮ็ดใส่ถุ
สิได้ พาข้าวใส่หยังให้ผู้เฒ่า
ค่ะมีคนสั่งค่ะคนมีคนคนเขามาซื้อเนาะ
ให้ แม่นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็เฮ็ดไว้จะไปใส่บาตรนำ
อ่าใส่บาตรนำพี่น้อง
เฮ็ดบุญพร้อมจ้ะ
อืม
เฮ็ดบุญนำพี่น้องจ๋า
เป็นไดก็ลดโปรพิเศษมื้อวานนี่มีลูกไอ้
เกลี้ยงค่ะเบิดเลยค่ะ
เด้โอ
เบิด้แล้ว
ขายดีแล้วน้ำเบาเหมายี่สิบเก้าบาทนั่นแหม
แม่นค่ะ
ปานใดสิมีอีกเนาะบัดนี้ลูกค้าว่าเนาะพี่น้องยังได้ถามให้ซื้อดอกวะ <laughs> หั่นล่ะ
มีมีรอเบิ่งข่าวดีๆรอข่าวดีๆจ้ะรอเบิ่ง
<coughs> อืมขอโทษเด้อพี่น้องยายนุ้ยไอ
ช่วงเทศกาลนี่ล่ะสิมีให้อยู่จ้ะมีมีอยู่มีโปรมาเรื่อยๆล่ะรอเบิ่งว่าโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งบ่ซื้อแบบแบบนี้บ่จ้ะเดี๋ยวสิมีโปรจัดให้เรื่อยๆล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าให้ทุกๆท่านได้นั่นเนาะ
อืม อืม แม่นสมนาคุณลูกค้า
อืมทุกท่านให้มาแล้วเตยก็สิให้กลับไปอีกจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋าแบ่งปันกันไปเนาะพี่น้อง
อืม แบ่งปันกันไป แบ่งปันกันไป
จ้ะใส่น้ำตาไว้ก่อนมื้อไว้แสบตา
อืมเฮ็ดหลายบ่มื้อนี้เฮ็ดจักโล
มื้อนี้บ่เฮ็ด
อืม
บ่หลายดอกยายเฮ็ดปกติแล้วเฮ็ดมื้อละสิบโลทั้งหมูทั้งเนื้อจ้ะ
ทั้งหมูทั้งเนื้อสิบโลแม่นบ่
สิบโล แม่นจ้ะทุกมื้อล่ะ
อืม
เพราะว่ามันมีเอ่อหลายๆท่านที่อยู่ในอันนี้ล่ะเพิ่นก็เข้ามาเอาเองจั่งซี้จ้ะหลายๆท่านเพิ่นเข้ามาเอาเองอยู่ทุ่งนานี่
อ๋อ อืม
จ้ะเฮ็ดไว้มื้อละส่ำนั้นล่ะจ้ะบางมื้อก็บางมื้อคือต่ำสุดอยู่ที่เจ็ดแปดโลต่อวัน
โล โอ้นี่ต่ำสุดแล้วแม่นบ่เนี่ย
แม่นต่ำสุดเจ็ดเจ็ดแปดโลต่อต่อมื้อจ้ะก็ได้ห้าได้สิบจ้ะพี่น้อง
<coughs>
เพราะว่าหยังเราเรา
ขอโทษพี่น้องนี่หนุ่ยไอ โอ้ย ฝนตกไอพี่น้องอากาศเปลี่ยนขอโทษหลายๆค่ะ
อ๋อคือกันเด้เป็นคือกัน
อืม
ก็เสียใจเด้ปีเนี่ยสงกรานต์ที่สิบ่ม่วนนำหมู่อีกแล้ว
อืม
เสียใจเสียใจ
เป็นหยังล่ะคือสิบ่ม่วนอืม
อัน
นั่นละ
ตามนั้นล่ะ
วันนั้นของเดือน
วันนี้ของเดือนตามนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
ปะได้อยู่แป้งแต่ว่าคือสิโจดน้ำนำหมู่บ่ได้ฮ้อนปานใดก็สิบ่ได้โจดน้ำดอกพี่น้องไปโหดได้แต่แข้งแต่ขาไปซั่นล่ะ
เออมันยายหนุ่ยมาจับยายหนุ่ยโยนลงสาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้เหลียใจแฮงพี่น้อง
<coughs> มาจับยายหนุ่ยลงโยนลงสาเนี่ยยายหนุ่ยฮ้อนไหล
เหลียใจเหลียใจ เอาคือบ่มีคนทวงเสียไหมข้อยเนี่ย
เออเนาะก็ก็ก็เหลียวเบิ่งอยู่ก็แงงเบิ่งคือเห็นจับบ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 ับอยู่ซั่นนี่ก็เลยเออปล่อยให้จับไปก่อนนั่นเดี๋ยวว่าสิถามอยู่สิถามอยู่ป๊าด
อัน
เนาะพี่น้อง
พี่น้องจ๋าเสียอัน อันน้องหญิง
เออ
น้องหญิงจากสเปนค่ะที่เพิ่นนั่นส่งมาให้น้องมิ้ว คุณแม่ก็เลยว่าให้แม่ขอซะสีดำแม่มักสีดำเนาะ แม่มักสีดำสีจังซี่นะจ๊ะบัดนี้ น้องมิ้วเลยว่าเอ้า บ่เป็นหยังดอกใส่นำกันก็ได้เนาะพี่น้อง ใส่นำกันก็ได้เนาะเด็กลูกทั้งแม่ ใส่ ใส่ของเขาก่อนพุ่นเด้อน่ะใส่ได้อยู่เด้ดอก เสียหลาย ใส่ได้ยัง
งามเนาะ
เอามาค่อยใส่งามเนาะ
งาม ถ้ายายหนุ่ยได้ใส่นี่ก็ก็สิงามคือกันเด้เนาะ
งามอยู่ ได้มีจำนวนจำกัด
อ้ายายหนุ่ยเออมีจำนวนจำกัดพี่น้อง
มีจำนวนจำกัดพี่น้องจ๋า
เออได้แต่เบิ่งแยงล่ะยายหนุ่ยหัวล้านก็ได้ เออ
เจ้าบ่ได้มาหลายมื้อเจ้าไปไสมื้อวานนี้เจ้าก็บ่ได้มาเนาะมื้อก่อนเจ้ามาอยู่บ่บ่ได้มาหลายมื้อ
มันก่อนมาบ่ได้มาแต่มื้อวานนี้
บ่ได้มาแต่วานนี้เนาะวานนี้เจ้าบ่ได้มา
วานบ่ได้มา เกิดเหตุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องหันหน้าไปหายายหนุ่ยก่อน
เบิ่งหน้ายายหนุ่ยโลด
เบิ่งหน้ายายหนุ่ยเด้อพี่น้องเด้อ
ซีดเหมือนไก่ต้มล่ะ
เอาพี่น้องเบิ่งหน้ายายหนุ่ยยายหนุ่ยจะหวัดดีช่องเดี๋ยวจะพา
ยายหนุ่ยบ่ได้มาแต่มื้อวานนี้
เดี๋ยวนะ อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
แต่เฝ้าอีหยังยายหนุ่ยก็ถ่ายไปอยู่แหม
เอาของข่อยว่าทันได้กดแหมเจ้าเออเอานี่ข่อยกดให้เจ้าแล้ว
อ่า โอ้ยยายหนุ่ยก็ถ่ายไปอยู่แหมเนาะห่วยสิมาให้ยายหนุ่ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้านี่แหมเนาะ
เอาของข่อยก็บ่ทันได้กดเนาะ ยายหนุ่ยจะหวัดดีช่องข่อยแหม
อ๋ออยู่ไสมาแล้วติ
ดี มาแล้ว
โอ้สวัสดีจ้าสวัสดี
มาแล้ว
เอฟ ซี ทุกท่าน
เอามือเดียวนั่นล่ะ
จ้าเอามื้อเดียวนี้ล่ะสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะจ้ายายหนุ่ยสวัสดีจ้า
เอาเอาเจ้าเว้าดูมื้อวานนี้เจ้าก็บ่ได้มาเป็นหยังก็ว่าได้ยินแต่ข่าว
โอ้มื้อวานนี้ <coughs>
ได้ยินข่าวเราเด้พี่น้อง เนี่ยล่ะก็หัวก็สิเห็นเรานี่ล่ะ
อืม
เห็นเราลงคลิปนั่นล่ะก็เลยว่าเอามันเป็นจั่งใดมาบอกเหตุการณ์ให้ข้อยฟังก็ได้ซั้นน่ะ
มื้อวานนี้เออมื้อวานนี้ยายหนุ่ยพี่น้อง
จากปากเราเนี่ย
เจ้านายใส่ไปเฮ็ดธุระ
อืม
ใส่ไปเฮ็ดธุระให้ต่างบ้านพุ่นละก็ไกลเติบอยู่ดอก ไปก็ไปกับเพื่อนสาวนั่นละ <coughs> ไปสองคนขี่มอเตอร์ไซค์เจ้านายนั่นล่ะไป จนธุระแล้วแล้วล่ะจ้าธุระแล้วแล้วก็ก็กลับบัดนี้น่ะก็กลับแล้วก็ขากลับพี่น้องเลยเกิดอุบัติเหตุเนาะ
อืม
ก็ว่าน้อยนึงก็บ่น้อยนึงดอกกับเพื่อนสาวก็เก็บหลายเติบอยู่ยายหนุ่ยก็
บัดนี้เจ้าเจ็บหลายบ่นั่นหลาย
ยายหนุ่ยก็เก็บบ่หลาย
เจ้าไปหาหมอไป
บ่ทันได้ไปบ่
เจ้าเอาเจ้าก็บ่ไปหาหมอก็ไปฉีดยา
บ่กินฮอดยา บ่บ่บ่ได้
มันสิเรื้อรังเดะ
<coughs> ยายหนุ่ยก็มาตัดหน้าเหตุน่ะพี่น้อง
เอาอีกแล้ว
เออมาพี่น้องมา <coughs> บ่แม่นมันตั้งมามาแล่นมาใส่เฮาเด้มันมีคนเฮ็ดให้มันเด้ให้มันแล่นมาเด้พี่น้องก็ว่ายายหนุ่ยกับเพื่อนสาวขี่รถมอไซค์มาเห็นแล้วล่ะพากันเห็นแล้ว
อืม
เออเห็นแล้วบัดนี้อันทั้งเพื่อนสาวแล้วว่ายายหนุ่ยซั่นว่ายายยายยายหนุ่ยแล้วเบิ่งหมาว่าซั่นเอาระวังเด้อหญิงเลยว่าจั่งซี้เนาะบอกอันบอกเพื่อนสาวน่ะระวังเด้อหญิง
อืม
หมาน่ะมันมักตัดหน้ารถแท้เด้เลยว่าจั่งซี้พากันระวังเลยเด้พี่น้องบอกกันแล้ว
อืม
เออ อันเพราะแต่ว่าหมามักตัดหน้ารถซั่นอันเจ้าของเพิ่นก็ไล่หมาขึ้นมาแล้วเที่ยนึงยายหนุ่ยกับอันเพื่อนสาวก็เห็นนั่นล่ะนั่นมันขึ้นมาแล้วซั่นพอมันขึ้นมาแล้วมันฮอดกลางถนนแล้วมันกลับขึ้นไปหาเจ้าของมันอีกพี่น้อง
อ่า
<coughs> เนี่ย
แล้วมัน
บัดนี้
วันนี้คือได้มาตัดหน้าอีก
เออบัดนี้ยายหนุ่ยกับเพื่อนสาวน่ะก็ขี่มาเพราะเดี๋ยวว่ามันสิลงไปแล้วมันก็ลงไปอีหลีละบัดนี้ยายหนุ่ยขี่มาอีกประมาณสิบเมตรเนี่ยพี่น้องใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆเนี่ยเออเจ้าของมาจังไดเอาไม้ฟาดมาอีกนะแม่พี่น้อง
โอ้มันเลยสะเดิดแล่นขึ้นถนนมาอีก
เออมันเล็กเสด็จแล่นขึ้นถนนมาอีกนะแม่ซบจังหวะซุบพอดีกับล้อ
โอ้
เฮ็ดหยังบ่ได้เลยพี่น้อง
คือเจ้ามาเร็วบ่มาเร็วบ่
โอ้สมาเร็วเนี่ยบ่เป็นบ่ได้ซ้ำนี่เด้น้องเตยเอ้ย
สิยังยายหนุ่ยบ่ติ
บ่ยายหนุ่ยหัวล้านช่องยายหนุ่ยหัวล้านสิโอนไทยให้ไผก็บ่รู้จักละ
สิ
เออ
สิได้สิฮอดหมื่นสิได้สิได้แล่นแซงโซนบ่
บ่สิได้เรียนซ้ำบ่พี่น้องเอ้ยคันมาเร็วน่ะก็เลยบอกกันระวังแล้วเพราะว่าเหตุเฮาฮู้ว่าเหตุมันสิเกิดแล้วเฮาก็เลยบอกกันระวังว่าระวังเด้อก็ได้ระวังพี่น้องจากหนักก็เลยได้เป็นเบา
เอาเอาเอา อ่า เออเอาเอาเอา
เออนั่นล่ะก็เลยได้มาบอกพี่น้องว่าให้ระวังสงกรานต์น่ะ
รถเรือแฮ่งหลายเนาะ
เออรถเรือนั่งไหลนั่นล่ะ
เจ้าก็บ่ไปหาฮอดหมอฮอดหยังเลยวันนี้เพื่อนสาวเจ้าเจ็บหลายบ่บัดนี้
เพื่อนสาวก็เก็บหลายเติบอยู่เก็บหลายก็ยายหนุ่ยอยู่
อืม
เพื่อนสาวก็ถลอกปอกเปิดเปิดละ
อืมก็ญ้อนแม่นพี่น้องเรามาแต่บ่ได้ยินเสียงเราแหมปกติเรามาเราสิเอิ้นใส่พู้นเดะพี่น้องนี่เราบ่เอิ้นใส่แหมเรา
ยาย อืม
แสดงว่าถ่านเราอ่อน
<laughs> ทานอ่อนรถล้มเมื่อวานพี่น้องทานอ่อน
รถล้มถ่านอ่อนพี่น้องจ๋าเว้านัวหัวม่วนกันอันนี้ล่ะถามข่าวสารทุกข์สุขดิบกันพี่กับน้องเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เช้านี้โชคดีที่เราเขาออกมาหาเนาะ
จ้าสำหรับคลิปนี้ยายหนุ่ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายหนุ่ยหัวล้านนำเด้อจ้าเด้อเป็นห่วงเป็นใยด้วยความห่วงใยด้วยความรักและห่วงใยจากยายนุ้ยหัวล้านจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า